เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ สิบห้า ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด สืบสานรักษาและต่อยอดป่าเล็กในเมืองใหญ่ เพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วประเทศ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย โดยมีการปรับภูมิทัศน์ด้วยไม้ดอกไม้ประดับหลากสีสัน อาทิ ปทุมมา ดาวเรือง บานชื่น สร้อยไก่ และดาวกระจายกว่า สองแสน ต้น เพื่อสร้างบรรยากาศให้สวยงาม และมีการประกวดพันไม้ แปด ชนิด ได้แก่บอนสี แก้วกาญจนา ชวนชม โป๊ยเซียน ลิ้นมังกร โกศล พญามังกร และหน้าวัวใบ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ ได้แก่ นิทรรศการสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สืบสานรักษาและต่อยอดป่าเล็กในเมืองใหญ่ จัดแสดงพระมหากรุณาธิคุณด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผ่านสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และแหล่งเรียนรู้ของชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตลอดจนการสนองพระราชดำริ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เช่นการเพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียว การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และการคัดแยกขยะ นิทรรศการโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชทานพระราชานุญาตให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่ดำเนินงานเป็นปีที่ เก้า ซึ่งได้นำเยาวชนที่ผ่านการอบรมที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติของกรมอุทยานแห่งชาติ ยี่สิบสาม ศูนย์ และศูนย์การเรียนรู้ของกรมป่าไม้ แปด ศูนย์ รวม สามสิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ ทำกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมทอดพระเนตรพิธีเทียนให้คำมั่นสัญญา พร้อมวิดีทัศน์ประกอบการร้องเพลงต้นไม้ของพ่อ และเพลงค่ายเยาวชน ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ความสำคัญของนกเงือก จากปลายฟ้าสู่ท้องทะเล สืบสานพระราชดำริพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ช้างไทย สิบทศวรรษแห่งการพัฒนาศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทาน การบริหารจัดการน้ำในที่สูง น้ำพระทัยผ่านเส้นใหญ่ให้อาชีพ กุ้งสมเด็จจากพระมหากรุณาธิคุณสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา สืบสานพระราชปณิธานสู่ข้าวไทยรักษาไว้ให้ยั่งยืน บอนสีราชินีแห่งไม้ใบ สืบสานงานหัตถศิลป์เทิดไท้บรมราชินีนาถ ด้วยพระบารมีพระแม่ของแผ่นดิน ช่วยพลิกฟื้นถิ่นทำกิน รักษาป่าต้นน้ำสร้างรายได้อย่างยั่งยืน รักน้ำรักป่ารักษาชุมชนบนวิถีสหกรณ์ บัญชีนำวิถีสู่ความพอเพียง และพันธุ์สัตว์น้ำพระราชทาน น้ำพระทัยจากพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่ประสบนิกร โอกาสนี้ทรงไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างละหนึ่งคู่ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ไถ่ชีวิต เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะนำไปมอบให้เกษตรกรในจังหวัดนครราชสีมาตามพระราชประสงค์ และทอดพระเนตรสินค้าและผลิตภัณฑ์จากฟาร์มทะเลตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดเพชรบุรี เช่น ดอกเกลือ เกลือสปา และน้ำทะเลผงธรรมชาติ สำหรับเพาะเลี้ยงสาหร่ายและสัตว์ทะเลทุกชนิด ภายในงานมีการออกร้าน เช่น ร้านโครงการหลวง ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทย และร้านสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ผู้สนใจสามารถซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้จนถึงวันพรุ่งนี้